สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะพ่อค้าและแม่ค้าทุกคนนะคะแล้วก็เพื่อนๆที่ติดตาม YouTube ช่องของเรานะคะวันนี้ก็ วันอาทิตย์นะคะช่วงนี้ก็เป็นเวลา จะหนึ่งทุ่มแล้วค่ะ ก็เงียบแล้วค่ะฝน ก็ตกปล่อยๆนะคะ ก็เงียบแล้วค่ะลูกค้าก็มา ไม่กี่คนค่ะเย็นนี้นะคะก็มากันไม่กี่คนเองค่ะ ก็อีก สี่วันก็จะได้รูดบัตรแล้วนะคะ ก็ โอ้โหวันนี้นะคะไข่ขึ้นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ไข่ขึ้นมากๆเลยค่ะ ไปสำรวจ ร้านโลตัสมา ซี พี มานะคะขึ้นมากๆเลยค่ะ เราก็เลยเอามาใช้ก่อนสองแผงเองค่ะเพื่อนๆเอามา ใช้ก่อนสองแผงอันนี้หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะคะ เอามาใช้พลางๆก่อนเดี๋ยวใกล้ วันรูดก็จะไปเอาหรือว่าจะขึ้นอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ โอ้โหแพงมากเลยร้อยสี่สิบห้า ร้อยห้าสิบค่ะเพื่อนๆ เบอร์ สองแล้วก็เบอร์หนึ่งนะเห็นเขาติดป้ายร้อยห้าสิบเราจะมาขายใบละ เท่าไหร่กันก็น่าจะเป็นเจ็ดหรือเปล่าถึงจะอยู่ได้นะคะเพื่อนๆเบอร์ศูนย์ใบละเจ็ด ถึงจะอยู่รอด โอ้โหไข่พุ่งมากเลยค่ะ อันนี้เอามา พอได้ขายเย็นนี้ก่อนนะคะใกล้ๆวันรูดบัตรค่อยจะเอามาอีก โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยใจมากค่ะช่วงนี้ ของแพงขึ้นแถมยัง ขายของยากอีก อ้าวใครมาลืมน้ำแข็งไว้นอนี่ สู้ๆกันต่อไปนะคะเพื่อนๆชาวพ่อค้าแม่ค้านะคะ ก็ ทำใจสบายๆค่ะสู้ๆอดทนอดทนมากๆค่ะเราเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ เอ๊ เซลล์พวก คอเกตหายไปไหนหมดเนาะ อืม <laughs> เซลล์คอเกต ร้านไม่เข้าเลย เซลล์คอเกตไม่เข้าเลยเซลล์ ว่างมากเลยเซลล์คอเกตยังไม่เข้าเลยค่ะเดือนที่แล้วก็ไม่เข้า เราก็ว่าน่าจะติดสงกรานต์ก็เลยเข้าช้าเดือนนี้ก็ยังไม่เห็นเข้าก็จะใกล้สิ้นเดือนแล้ว ป่าตุงเอาอะไร ป่าตุงเอ้ยป่าตุง ค่ะ คลิปนี้ก็ มาอัปเดตนะคะ ไข่ขึ้นราคาค่ะเพื่อนๆ ไข่ขึ้นราคาเยอะมากๆเลย ก็ขอบคุณทุกคนค่ะ ที่ยังติดตาม YouTube ช่องน้อยๆนะคะ ก็ชอบ ทำคลิปนะคะ ชอบพูดชอบ จานะคะ ก็ ทำไปอย่างนั้นแหละค่ะ คลายเหงานะคะ ไว้เป็นงานอดิเรกนะคะ จ้ะคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปก่อนค่ะ